สถาน
สถานที่ท่องเที่ยวดังต่อไปนี้คือที่ใด
หุย
Really famous หนึ่งสองสามยกไอ้มุกค่ะ
ยกมือ
Great Barrier Reef เป็นที่เดียวที่นึกออก เฮ้ย ต้องไม่ถูกแน่เลยอ่ะ เป็นทะเล เป็นแนวริ้วปะการังอยู่ใต้น้ำเป็นคลื่น
เป็นคำตอบสุดท้ายที่ที่
Great Barrier Reef เป็นแนวปะการังขนาดใหญ่ที่ทอดยาวออกไปราว สองพันสามร้อย กิโลเมตร ตามแนวชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย เป็นอีกหนึ่งจุดดำน้ำชมปะการังสำคัญของโลก แต่ถึงแม้มันจะเต็มไปด้วยแนวปะการังอันสวยงาม แต่ที่แห่งนี้ก็ได้ประสบกับปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่ถึง หก ครั้ง นับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ซึ่งขณะนี้ก็นับว่าเป็นครั้งที่ หก ซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ชี้แจงว่าถึงปีนี้มันจะไม่ได้มีความรุนแรงเท่าปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็เกิดการฟอกขาวอย่างกว้างขวาง และสาเหตุก็ไม่ใช่อะไรอื่นเลย นอกจากคลื่นความร้อนทางทะเลที่เกิดจากวิกฤตสภาพภูมิอากาศ แต่ปะการังฟอกขาวเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงว่าพวกมันจะตายเสียทั้งหมดเลยนะคะ พวกมันกำลังอยู่ในสภาวะที่กำลังอ่อนแอมากๆ และถ้าหากอุณหภูมิกลับมาปกติ ปะการังเหล่านี้ก็จะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้ค่ะ แต่ถ้าอุณหภูมิของน้ำสูงเป็นระยะเวลานานๆ ก็อาจจะทำให้ปะการังตายได้เช่นเดียวกัน ซึ่งหากปะการังเหล่านี้ตายก็จะส่งผลกระทบต่อความหลากหลายของท้องทะเลค่ะ เพราะแนวปะการังเหล่านี้เป็นทั้งแหล่งอาหาร แหล่งที่อยู่อาศัย และแหล่งอนุบาลสัตว์ที่สำคัญของท้องทะเล